เกิดวันอะไรก็ ระลึกถึงบุญกุศล ให้มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน สร้างบุญสร้างบารมีสร้างอริยทรัพย์ ให้แก่ขึ้นในตนของตน เพื่อเป็นที่พึ่งต่อไปในภพเบื้องหน้า บุญจากนั้นจะเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกสิ่งอื่นไม่เป็น ถ้าเราสร้างทำชั่วทำบาป ก็มีหนทางไปทางเดียวคือ อบายภูมิ อบายภูมิหมายความว่าแดนแห่งความทุกข์ยากลำบาก อันนี้เรามาสะสมบุญ ดังนั้นใครเกิดวันไหนเวลาถึงวันเราก็มานึกว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเรา มาร่วมสร้างบุญให้แก่ตัวของเราเอง เพราะโอกาสเวลานี้มันเป็นของ หายาก ดังนั้นเรามีโอกาสมีเวลาเราพยายามสะสมบุญกุศลไว้ เพื่อจะเป็นที่พึ่งของเราไปสู่ภพหน้า ดังนั้นเราทั้งหลายเกิดมาเนี่ยในชีวิตมันของไม่แน่นอน พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงสอนไว้ว่าชีวิตเป็นของไม่แน่นอน เราจะ ล้มหายตายจากไปวันใดเมื่อใดก็ไม่รู้ ดังนั้นพระองค์ทรงสอนย้ำพุทธบริษัททั้งหลายว่า อาเจวติจมาตัปปังโกยัญญามรณังสุเว พึงรีบสร้างความดีเสียแต่ในวันนี้ใครจะรู้เราวันพรุ่งเราจะมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ดังนั้นเรามีโอกาสเราขวนขวายสร้างกุศลคุณงามความดีสร้างบุญสร้างบารมีเพื่อเป็น ปัจจัยต่อไปใน เบื้องหน้า เพราะเรา ยังจะต้องเกิดอีกยังไม่รู้อีกกี่ภพกี่ชาติก็ไม่รู้ล่ะ ดังนั้นเราก็มีโอกาสมีเวลาให้ทำได้ก็เลยขวนขวายทำเนี่ย ดังนั้นวันเกิดจริงๆว่าเป็นวันที่เรานึก เราเกิดมาคนอายุยี่สิบสามสิบปีห้าสิบปีหกสิบปี เรากำลังนึกย้อนหลังว่าโอ้ชีวิตเรามาถึงป่านนี้ได้ ก็ด้วยบุญถ้าเราไม่มีบุญแล้วก็มันจะมีอายุมาถึงป่านนี้ ดังนั้นพระพุทธเจ้าตรัสเป็นพุทธภาษิตว่า อิจจามเองมุชิเอวิตังการมีชีวิตอยู่ถึงป่านนี้ได้ถือว่าเป็นลาภประเสริฐแล้ว ดังนั้นเราอย่าปล่อยโอกาสให้มันล่วงไปผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ เราจะนึกระลึกถึงอยู่เสมอว่า เราเกิดมาสร้างบุญ บุญที่จะเป็นหนทางนำไปสู่ ภพเบื้องหน้าเป็นที่สุขที่สบายที่บังเกิดขึ้นของเรา ดังนั้นเราก็พยายาม สร้างบุญสร้างกุศลกันไว้ อย่าประมาทในชีวิตอย่างเดียวเท่านั้นแหละ อาเจวะเจติอาเจวะกิจมาตัพพัง กาลัญญามนังสุเว ดังนั้นความตายจะมาถึงวันเราวันพรุ่งวันอะไรก็เราไม่รู้ได้ อันนั้นเป็นชีวิตเป็นของไม่แน่นอน ดังนั้นเราก็พากัน สร้างสมบุญกุศลสร้างบุญบารมีกันให้ต่อต่อไป อืมดังนั้นเรามาบวชเนี้ย นี่เราถ้าไม่มีเหตุ ไม่มีเหตุแล้วนี้เราก็ไม่ได้มาบวชกัน ไม่ได้มาไหว้พระสวดมนต์ไม่ได้มาถือศีล อันนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่เรามาทำบุญร่วมกัน ดังนั้นการทำบุญร่วมกันมันเป็นนิสัยเป็นปัจจัยต่อไปข้างหน้า พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอุเทนตะปุญญาตา การที่เราเคยสั่งสมมาบุญมาด้วยกันถึงเราได้มาเกิดมาเจอมาพบปะกัน อันนี้คนเราที่เกิดเวียนว่ายในสังสารวัฏเนี่ย ที่จะไม่เป็นญาติพี่น้องกันไม่มี เพราะเราไม่รู้ว่าเราเกิดมากี่ภพกี่ชาติแล้วเนี่ย เนี่ยเราจึงได้มาเกิดมาเจอกันอย่างนี้ถือว่าเป็น เราเคยได้สร้างผลบุญกุศลมาด้วยกันร่วมกันมา จึงได้มาเจอมาเจอกัน เนี่ยคนอยู่จังหวัดโน้นจังหวัดนี้ มาเจอกัน คนอยู่ทางตะวันออกคนอยู่ทางเหนือทางใต้ แต่เข้ามารวมกันมาพบปะมาเจอเจอกัน ถือว่าเป็นบุญเก่าแต่เราไม่รู้ได้เราไม่มีญาณอย่างรู้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงมี อดีตังอดีตังญาณอนาคตังญาณ ทรงรู้อดีต ว่าสัตว์ทั้งหลายเกิดมาเพราะบุญกรรมอะไร ทรงอยากรู้ถึงอนาคตการ บุคคลทำบุญแล้วจะไปเกิดในที่ไหนอะไรต่างๆนี้ นี่เป็นญาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนั้นธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นของดีเป็นของประเสริฐเป็นของวิเศษ ของวิเศษในโลกอันนั้นเราเป็นชาวพุทธพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย ถือว่าเรามีโชคอันยิ่งใหญ่มหาศาล จิตโสมนุสาปฏิลาภ การเกิดเป็นมนุษย์นี่ไม่ใช่ของง่ายนะ เออไม่ใช่ของง่าย ถ้าเราไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศลไว้ก็ไม่ได้มาเกิดนี่หรอก อ่าเราสร้างบุญกุศลไว้ก็อาจจะเกิดเป็น อบายภูมิสัตว์เดรัจฉานนรกเปรตอะไรต่างๆนี้ อันนี้เรามาสร้างทานสร้างศีลเจริญภาวนาอย่างนั้นถือว่ามาสร้างอริยทรัพย์ ที่เป็นทรัพย์ติดตัวตามตนของเราต่อไปในภพภูมิหน้า ดังนั้นขอให้ท่านทุกคนจงอย่าพากันประมาทพากันสั่งสมบุญกุศลคุณงามความดีกัน ชีวิตของตนก็จะได้เจริญรุ่งเรืองต่อไปในภพนี้และภพหน้าต่อไปข้างหน้า ทุกๆคนเถิด
สาธุ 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 อนุโมทามิ
มาพูด